สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 51 แล้วนะครับในการปั่นตัวละครโยริจิให้ถึง 13 ดาวนะครับและแน่นอนครับใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับโยริจิเรา 12 ดาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานนะผมคิดว่าไม่เกินวันศุกร์ถัดไปนะไม่ใช่อาทิตย์นี้นะวันศุกร์ถัดไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำโยริจิ 13 ดาวได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอึดใจเดียวนะอีกใจเดียวนะครับก็จะสำเร็จแล้วนะครับในภารกิจอันนี้นะครับและแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับแผนการต่อไปกันดีกว่านะถ้าหากว่าเราทำในส่วนของโยริจินะครับ 13 ดาวตามเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงกันต่อไปนะครับแน่นอนครับในสำหรับ IDV God นี่นะครับนอกจากที่เราทำ Challenge ครบแล้วนะโยริจิ 13 ดาวแล้วเนี่ยเราก็มีการเล่นต่อไปนะครับแล้วก็จะอัปเดตตัวละครให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าตัวละคร V God เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับหลังจากโยริจิ 13 ดาวนะครับและแน่นอนครับสิ่งสำคัญนะในส่วนของการเล่นเกมนี้นะครับนั่นก็คือการจัดทีมนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะบอกแผนนะมาคุยกันเรื่องแผนกันนิดนึงนะว่าแผนต่อไปนะครับสำหรับการเล่น IDV God นี่นะครับจะมีอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนครับสำหรับในส่วนของตัวละครนะ ที่เราดูกันนะที่เราบอกไปนะนั่นตอนนี้มันเราจะมีในส่วนของตัวละครนะที่ผมว่าจะเล่นนะครับแน่นอนครับมีมูจิโร่เนาะแล้วก็ในส่วนของเทนเงียนเสียงนะครับในส่วนตรงนี้ที่เป็น11ดาวนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะอนาคตนี่นะผมคิดว่านะจะทำตัวละครนี้ครับ นี่ครับในส่วนของอากาศะนะในส่วนของอากาศะนี่ครับอากาศะอสูรใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยความสามารถของตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยปั่นป่วนมากเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวนี้นะมันเป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยนะครับสำหรับอากาศะอสูรใหม่นะครับนอกจากตีแรงแล้วเนี่ยยังปั่นป่วนศัตรูอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของอะไรครับจะเป็นในส่วนของเรื่องนะครับเรื่องของการลดเกรดของศัตรูนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ท่าไม่ตายได้เนาะนะครับในส่วนตรงนี้เนาะทุบต่อยปุ๊บนะลดลงเลยเนาะนะ4ตัวนะลดลงมาในส่วนของเกรดไม้ตายลงไปเลยนะ35หน่วยนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็มีโอกาสเนาะในส่วนตรงนี้ครับ มีโอกาสที่จะเพิ่มความโกรธของศัตรูเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าศัตรูจะใช้ท่าไม้ตายหรือว่าเราจะใช้ท่าไม้ตายเนี่ยนะครับก็จะใช้แค่100นะครับ100แต้มเท่านั้นเนาะในการที่จะปล่อยท่าไม้ตายออกมานะครับแต่ว่าถ้าใช้อากาศอสูรใหม่นี่นะครับตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำสุ่มเนาะมันสุ่มตัวเนาะถ้าหากว่าโดนสุ่มปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย จากที่เกรดไม้ตายเนี่ย100เนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ ก็เพิ่มอีก 50 เนาะทำให้ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้แน่ๆนะ ตัวนี้ตีแรงด้วยนะ ผมก็คิดว่านะ หลังจากทำในส่วนของ โยริจิ 13 ดาวแล้วเนี่ย ผมจะทำในส่วนของอากาศะอสูรใหม่ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่นิดนึงนะว่าผมควรที่จะนะ ใช้ในส่วนของตั๋วฟ้าดีไหมนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็จะดองไว้เนาะแล้วก็ตอนนี้มี40นะครับ ผมคิดว่าผมจะซื้อในส่วนของตรงนี้ดีหรือเปล่านะครับ นี่นะ ในส่วนของตั๋วฟ้านะ อันนี้นะในส่วนตรงนี้คือได้ 50 อันเนาะราคา 25,000 นะ แต่ ผมว่า กำลังลังเลอยู่นะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมควรจะซื้อหรือไม่นะครับ ก็ เดี๋ยวอากาศะตัวนี้เนี่ยจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ถัดไปปุ๊บนะ มาพร้อมกับในส่วนของการอัพระดับดาวตัวเนาะในส่วนตรงนั้นนะอาทิตย์ถัดไปนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของการสังหารปีศาจเนาะและที่ถัดไปเนี่ยอัพดาวตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมสามารถทำโยริจินะผมคิดว่านะทำโยริจิ 13 ดาวได้แหละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมต้องการเล่น ID นี้ต่อนะ ก็จะทำ quest ให้มันครบนะในส่วนตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รออีกใจเดียวเนาะนะก็อาทิตย์นี้ปุ๊บอาทิตย์หน้าแล้วก็วันศุกร์เนาะนะวันศุกร์ถัดไปนะไม่ใช่วันศุกร์นี้นะวันศุกร์ถัดไปเนี่ยผมคิดว่าโยริจิจะ 13 ดาวนะครับ แล้วก็จะทำตัวในส่วนของอากาศะอสูรใหม่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้เพชรนะเพชรของเรานะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดคือ 13,000 เพชรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราซื้อนั้นก็ได้เนาะนะแต่ผมกำลัง ชั่งใจนะว่าควรจะซื้อดีไหมนะหรือยังไงนะขอตัดสินใจนิดนึงนะครับว่าจะซื้อดีหรือเปล่านะ แต่แน่นอนนะ ผมควรจะซื้อในส่วนตรงนี้ไว้นะ นี่ในส่วนตรงนี้ไว้อัญเชิญนักดาบใช่ไหมครับ แล้วควรที่จะซื้ออันนี้เก็บไว้เนาะนะ30,000 เพชรเนาะ ควรซื้อที่เก็บไว้นะ30,000 เพชรนะนี่ผมซื้อเลยนะ30,000 เพชรนะ60 อันนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะนะเก็บไว้อยู่ดีนะ เก็บไว้นะ เพื่อที่จะเปิดโยริจินะ และแน่นอนครับถ้าเปิดไวเนาะสมมุติถ้าเปิดไวเนี่ยนะ ก็ นี่ผมอยากซื้อนะ แต่คิดก่อนนะ เพราะว่าพอเราซื้อปุ๊บนะยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้วเนาะสำหรับตัวละครใหม่นะ แล้วตอนนี้โยริจิเหลือแค่2ตัวนะ อีกนิดเดียวเนาะก็จะครบแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้ในส่วนของตรงนี้ครับ ในส่วนของหมากรุกอีกนะ ในส่วนตรงนี้ก็คือ30 อันด้วยกันนะ30 ใบนะ ในส่วนของตั๋วแดงนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ก็ถ้าอีก 30 อันเนี่ยก็เป็น 90 ใช่ไหมครับ ถ้าดวงดีนะก็อาจจะใช้เพชรน้อยมากๆเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีเวลาอยู่นะ ผมก็คงซื้อแหละนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ซื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะซื้อไว้เลยนะ นี่นะ 4 5เนาะ นะครับซื้อไว้ก่อนนะการันตีแน่นอนนะครับในส่วนตรงนี้นะเราซื้อไปแล้วนะ นะครับนี่เราคิดไว้แล้วนะเราจะทำในส่วนของอากาศะอสูรใหม่นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับก็ทำแน่นอนนะ <laughs> ทำแน่นอนนะครับก็คิดว่านะหลังจาก ถ้าหากว่ามี Carnival เข้ามานี่นะก็อาจจะซื้อในส่วนของอะไรครับซื้อในส่วนของอาวุธเนาะต้มหูเนาะนะสายกัปตันนะให้กับอากาศะอสูรใหม่ด้วยนะแต่ผมกลัวจริงๆนะโอ้ผมก็ไม่ผมกลัวยังไงด้วยผมกลัวว่าถ้าหากว่าผมซื้อไปเนี่ยนะครับตอนนี้ผมเหลือเพชรแค่1,300เนาะแล้วถ้าพรุ่งนี้มันท่านพรุ่งนี้มากิจกรรม Carnival มานี่นะครับผมคิดว่าอากาศะใหม่มาขายในราคา 20,000 เนี่ยงานเข้าผมเลยนะ <laughs> นะครับผมน่าจะรอนะใจร้อนใจร้อนนะครับก็วางแผนไว้แล้วล่ะว่าจะเอาในส่วนของตัวอากาศะอสูรใหม่ไว้เสริมทีมนะครับไว้ปั่นป่วนศัตรูเนาะแล้วก็คงจะทำทีมนะทำทีมให้ดีที่สุดนะสำหรับ IDV God นี้นะครับก็สำหรับแผนของผมนะก็ทำเรียบร้อยเพื่อนได้ดูกันแล้วนะว่าจะทำอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ โยริจินะจะ 13 ดาวในวันศุกร์ถัดไปนู้นหรือเปล่านะครับแล้วอากาศะอสูรใหม่นี่นะจะได้กี่ดาวนะอันนี้ลุ้นนะลุ้นกันนะมาลุ้นกันนิดนึงนะครับสำหรับ IDV God นะครับโอเคครับสำหรับวันที่ 51 นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ